สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วัน
จะมาพบ นาลินคิดส์
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่รณากับน้องนิรินก็จะมากินทุเรียน ว้าว ว้าวไหม ว้าว ใครจะกินภูไหนคะ เลือกกินเลยค่ะ อันนี้เหรอ หยิบเลย หยิบเลย พี่รณาเอาอันไหนคะ หยิบเลย พี่รณาชอบชิ้นเล็กๆ ส่วนน้องนิรินชอบคำโตๆ มาค่ะ คุณแม่ขอภูนี้แล้วกันเนาะ อู้หักเลย ดูดู อ่ะ เอานี้ นี่ค่ะ คุณแม่จะกินภูนี้นะคะ ชนไหม ชน ชน
แมงวัน
ไว้
ทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
เมื่อกี้แมงวันมาตอมหน้าหนูอ่ะ
<laughs> อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ เปลือกบางมาก เมื่อเช้าคุณแม่ไปซื้อมา อันนี้เป็นเนื้อล้วนนะคะ เราซื้อเป็นลูก แต่ว่าให้เขาแกะเนื้อให้เราเรียบร้อย ชั่งเฉพาะเนื้อนะคะ ได้1.5 กิโล ถือว่าคุ้มมากๆเลย คุณแม่เลือกเป็นสุกนิ่ม <laughs>
เล็ก
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อยากกินไหมคะ
อ้าว เปลี่ยนอันเลยเหรอ อ้าว เอาอันเดิมวางว่ะ อันเดิมของตัวเองอันนี้ <laughs> วางอีกแล้ว วางอีกแล้ว
เจนนี่จะไม่แบ่งใครเลยเหรอฮะ
ๆแม่แกะให้น้องให้ลูกหน่อย
โอ้ อ่ะ
เอาเม็ด
เอานี้เนาะ อันเล็กๆ หนูจะได้ถือง่ายๆ
ฮะ ฮะ ฮะ
เอาไหม กัด ไม่กัดละลูก
ไม่แกะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ชนไหมคะ ชน
ลูกใหญ่ขนาดนี้แม่กินหมด
หมดเลย
น่าลองกินลูกใหญ่เท่านี้ดิ
ได้
มาพบกับสาวเหนือกินแซ่บ
<laughs>
อย่า
ดูเนื้อ ดูเนื้อ เดี๋ยวนะ โอ้ ดู
อ๋อเม็ดเล็ก
อันนี้เม็ดเล็กมากเลย นี่ ชอบเนื้อประมาณนี้นะคะ สุกนิ่มแต่ไม่เละ จะมากกว่ากรอบนอกนุ่มในมาอีกสเต็ปหนึ่ง <laughs> อร่อย
มาพบกับสาว แล้ว
อร่อยไหมคะ ให้แม่ป้อนไหมคะ
หนูก็อยากให้แม่เปิด
หมดเลย พี่นานาก็อยากให้คุณแม่ป้อนเหรอ
ค่ะกลัวเปื้อนมือค่ะ
โอ้ยเปื้อนมือเราก็ไปล้างสิลูกอ่ะ
มามาค่ะ
กินนอกบ้านแมลงวันเยอะเนาะ
เข้าไปกินในบ้านเลยเนี่ย จะกินในป่า
ให้แม่กินอันไหนอีก นี่เลย
เตรียม
<laughs>
เพื่อน
เพื่อนเหรอคะ เดี๋ยวค่อยไปล้างค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
หนูชอบกินอะไรผลไม้
อันนี้ค่ะ
เขาเรียกอะไร
หนูชอบกินทุเรียนเหรอคะ
ใช่
ก็กินสิคะลูก
หนูชอบกินแครอท
<laughs> แครอทเป็นผักหรือเปล่า
หนูชอบกินผักเป็นแครอท
น้องนิลินล่ะชอบอะไร ชอบ
นิลินชอบกินอะไรลูก
ผลไม้ชอบกินแตงกวาค่ะ
<laughs> ไม่เอาแล้วเหรอ
ส่วนแม่ชอบกินทุเรียน
ใช่แล้ว
แม่ชอบกินทุเรียนเหรอ
ใช่ค่ะ
ป๊าป๊าชอบผลไม้อะไร
ทุเรียนเหมือนกันลูก อร่อยสุดละ
ราชาผลไม้เลยนะเนี่ย
มันเป็นอะไร
เดี๋ยวนี้นะคะ ทุเรียนหาง่ายเนาะ หาได้ตลอดปีเลย ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนจะมีแค่ปีละ1 ครั้งตามฤดูกาล แต่เดี๋ยวนี้นี่ มีทั้งปีค่ะ หากินได้ง่ายเลย
เออ
อุ้ยแม่ได้พิงหลังหนูไม่ได้กับน้องไม่ได้ พี่นาขอตัวไปกินทุเรียนให้หมดก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บายใหม่ดิบายบาย
นาลินคิด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องนาลินคิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย